สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมก็เป็น ID หลักนะครับผมเราจะมาเปิดกาชากันนะครับผมเราจะมาเปิดกาชากันตามหาเจ้าตัวละคร collabo ใหม่แล้วกันนะครับผมก็เป็น collabo มหาศึกคนชนเทพนะครับผมวันนี้เราก็จะมาตามหาให้ครบทุกตัวเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีอยู่ 9,000 ruby นะครับผม 9,999 ruby นะครับผมเป็นประจำทุกเดือนเราจะต้องมี ruby ขนาดนี้นะครับผมเราถึงจะสุ่มได้ทุกตัวนะแต่ถ้าเกิดในตอนนี้ถ้าเกิดผมสุ่มได้ทั้งครบทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ ruby ไม่หมดเยอะผมก็จะหยุดก่อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดยังไม่ครบทุกตัวเราก็จะไปกันต่อไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแบบรวดเร็วเลยกันละกันนะครับผมตัวที่อยากได้คือแบบหล่อเท่ที่สุดก็คงจะเป็นเจ้าตัวอดัมนะครับผมอดัมของเรานะครับผมผู้ชายคนแรกของโลกนะ มาครับผมเดี๋ยวกดเพชรไปเลยครับผมประเดิมนะฮะ กดเพชรไปเลยครับผมป๊าบก็ให้โอ้โหคาวบอยเจสสิก้าแบบรวดเร็วเลยกันละกันรัวไปเลยครับผมโพไซดอนมาเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มันเร็วเกินไปนะทุกคน มันเร็วเกินไปสำหรับลุงยุทธนะครับผมมันมาเร็วเกินไปนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มี skill เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะเป็นตัวธาตุน้ำนะครับผมสายไหวพริบนะสำหรับโพไซดอนนะมาเร็วเกินคาดจริงๆนะครับผมไปกันต่อแล้วกันฮะ300 ruby แรกเราได้โพไซดอนนะครับผมป้าบเข้าให้ครับผม เดลเนียลนะครับผมเดลเนียลนะครับผมบราวนะครับผม นักโต้คลื่นก็มาครับผมเทพีวีนัสเจมรถศึกครับผมโอ้โหจระเข้มาครับผม โอเครอบ2ไม่ได้นะครับผม <laughs> มาฮึบ ซุปเปอร์7ดาวครับผม โคนี่ครับผมบาวโตโคครับนี่ไงจระเข้มาอีกแล้วนะตัว meta ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะจระเข้ครับผมทุกคนไปกันต่อเลยกันละกันนะครับ อึบไปครับแกะเจ้าสำราญครับผมบ๊อบแชมเปี้ยนครับผมโคนี่มิโกะครับผมลูกเรือเมอร์ลี่ โอ้โหเหมือนจะเกลือแล้วนะเนี่ย ไปต่อฮะทุกคนโพไซดอนมาแล้วนะครับ อาดัมอยู่ไหนครับเนี่ยอาดัมของเรามาอึบมาแมสโลครับผมนี่แน่ซัลลี่ครับผมเฮ้ยอย่าให้ถึงการันตีนะครับ อย่าให้ถึงการันตีนะครับผมไปกันต่อเลยนะแบบรวดเร็วนะท่านผู้ชม นี่แน่ซัลลี่ปีศาจจิ๋วครับ ซัลลี่เลื่อนน้ำแข็ง <laughs> ล็อกเก็ตชาวครับผมกระบองเพชรโอ้โหมูนเวิร์ฟฟอร์มโฮมก็มาบาวเค้กช็อตก็มาครับผมมูนนักมายากลก็มีโอ้โหเดี๋ยวนะตั้งสติก่อนแล้วเราไปดูที่พาสกันก่อนก็แล้วกันนะทุกคน ภารกิจพิเศษตอนนี้เรามาได้6แล้วครับผมก็ เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกสักหนึ่งครั้งจะครบ7นะเดี๋ยวไปถึง15ครั้งเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วมาเปิดทีเดียวเลยก็แล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาตามหาเจ้าตัวโคโรโบในรอบนี้นะครับผมศึกมหาคนชนเทพครับผมใครเป็นคนใครเป็นเทพผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมลิโป้มันก็ไม่ใช่คนนะผมเอ้ยพูดถึงลิโป้ลิโป้มาเลยทุกคนโอ้พระเจ้า ลิโป้เป็นธาตุน้ำเฉยเลยทุกคนโอ้โหลิโป้เนี่ยผมว่าควรจะเป็นธาตุไฟนะ GM สร้างความเสียหาย 2,400% นะครับผมหรือ 24 เท่านะฮะเดี๋ยวขอดู skill 2 skill 2เนี่ยมันเป็น เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผม skill 2นะครับผม แล้วก็มีเพิ่มพลังป้องกันเอ๊ะเหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยไปว่ากันกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดู skill 1ครับผมขี่ม้าเชือกเทาพุ่งออกไปพร้อมโจมตีนะครับผม damage 24 เท่าฮะมาลิปโป้มาและเราก็ไปกันต่อครับผมเหลืออีกนะเหลืออีกนะป๊าบเข้าไป ฮึบ แล้วก็คนนี้เล่นน้ำครับลิโป้มาอีกแล้ว ลิโป้จะพีร้อยหรือเปล่าครับเนี่ยมาบ่อยเกินไปแล้วครับสำหรับลิโป้นะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยก็เหลืออดัมนะอดัม1ตัวแล้วก็เหลือเจ้าตัวโคจิโร่นะครับผม โคจิโร่ผู้แพ้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะโอ้อะไรครับเนี่ยทุกคนมาไปกันต่อ กดไปฮะเป็นการ refresh นะผมเข้าไปที่ตู้กาชาแล้วก็กดไปหนึ่งทีป๊าบก็ให้โอ้โหเทพีวีนัสครับผมบาวพเนจรซุปเปอร์7ดาวลีโอนาร์ดโคนี่มูนหมูป่าทหารเรือโอ้โหไม่มีอะไรในกอไผ่ฮะไปกันต่อเหลืออีก 8,000 รูบี้ทุกคนฮึบฮับก็ให้เจมส์รถศึกครับ เทพีเจสสิก้าอาร์ทีน่าครับผม อาดัมอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าพูดถึงก็มาเลยครับทุกคนอาดัมมาแล้วครับพอแล้วนะผมว่าเนี่ย เฮ้ยอาดัมนี่ตาแบบสวยใสจริงๆนะทุกคน หล่อเท่จริงๆครับผมสำหรับอดัมแต่เสียงเดียวมันไม่ใส่เสื้อผ้าครับผมสำหรับอดัมมันมีใบไม้อยู่อันเดียวครับผม ก็เหลือแค่โคจิโร่เนาะ โคจิโร่นะครับผมแร่ 1,300 ไอ ultra แร่ 1,300 นะ แล้วก็ผมขอดูอดัมนิดนึงอดัมแร่ 1,600 นะแล้วก็ตัวโพไซดอนแร่ 1,500 โคจิโร่แร่น้อยครับผม โคจิโร่ธาตุไฟแร่น้อยสายว่องไวนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวที่หลังส่วนลิปโป้นี่แร่จะเยอะไปไหนครับเนี่ยส่วนเจ้า น่าจะเป็นทอนะครับผม น่าจะเป็นทอนะตัวแจกฟรีนะครับผมเป็นทอนะครับไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะ โคจิโร่ลูกพ่อ โคจิโร่ลูกพ่อ ป๊าบ คนนี้แชมเปี้ยนนะแต่รอบนี้ผมว่าผมจะไม่ทำ P100 นะครับ ผมจะเก็บกบแดงไว้ให้ ในรอบเดือน6นะครับผม collabo รอบเดือน6มันจะเป็น collabo การ์ตูนดังนะทุกคนการ์ตูนเอ้าโคจิโร่มาแล้วครับผมปิด job ไปเลยละกันนะครับผมเหลือบี้ไว้เปิดเกียร์นะทุกคนโอ้โหปิด job ไปเลยละกันนะครับ โอ้ my god โคจิโร่ก็มานะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ plus กันก่อนละกันนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีก3ครั้งเดี๋ยวเราไปเปิดอีก3ครั้งนะให้ครบ15ครั้งกันแล้วกันนะทุกคนมา3ครั้งเลยละกันมาดูครับผมว่า3ครั้งจะมีตัว collabo ติดมาหรือเปล่าปั๊บเข้าให้ครับผม แชมเปญครับผมบาวหัวขโมยมูนเอ้าโพไซดอนมาอีกแล้วครับจังหวะนี้โพไซดอนกับลิโป้เรามีอย่างละ2แล้วนะ อย่างละ2แล้วนะโพไซดอนกับลิโป้เรามีอย่างละ2นะฮะกดไปอีก2ครั้งครับนี่แน่ฮิเมะ ผีจีนมาครับผม ลีโอนาร์ดตอไม้ก็มาครับผมแล้วก็เลดแรปเตอร์ซูเปอร์ฮีโร่ครับผมมาครั้งสุดท้ายครับทุกคน ปั๊บก็ให้โอ้โหไซมอนครับประธานมาทุกคลิปบ่าวมัธยมอลิสขาล็อกครับผม ฮึบสุดท้ายจบครับผม15ครั้งนะวันนี้ไปครับผมเบาๆเบาๆแล้วหมดไปประมาณ 4,000 รูบี้ได้นะ 4,000 นะครับผมบวกลบนะน่าจะประมาณ 4,000 นะครับผมไปเราไปเปิดกล่องกันเลยกันละกันนะจะเอาตัวไหนดีครับเนี่ยทุกคน มาลุ้นกันหน่อยละกัน ลุ้นกันหน่อยละกันโพไซดอนตัวที่3ของเรามาครับผมอีก1อันฮะ อีก1อันครับผม ป๊าบครับโอ้โหโคจิโร่ตัวที่2ครับโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปิดกาชานะครับผมเพื่อที่จะตามหาเจ้าตัว collabo นะครับผมให้ครบทุกตัวในรอบศึกมหาคนชนเทพนะครับ เรียบร้อยนะทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ในรอบนี้ลุงน่าจะรีวิวทุกตัวนะครับผมแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับผมบ๊ายบาย